ระบายสีฟันนิดนึงนะลูก ระบายสีฟันให้ฟันแข็งแรงหมอทาฟลูออไรด์ให้ฟันแข็งแรงนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้โห ลองอร่อยไหมอร่อยนะโอเค ชอบ เออ เก่งมาก เยี่ยม เวลาแปรงฟันนะครับเขาฟันล่างเนี้ย ขนแปรงแถวล่างอยู่พอดีขอบเหงือกถ้าอย่างนี้เยอะไป ถ้าอย่างนี้ไม่โดนขอบเหงือก ให้อยู่พอดีขอบเหงือก ก็ถูในเด็กเราถูอย่างเดียวนะยี่สิบครั้ง พอครบเสร็จปุ๊บก็ก็หลังแล้ววิธีแปรงให้ดีคือเอานิ้วกัน หรือไม่ก็ดึงริมฝีปากเขา เพราะถ้าเขามีริมฝีปากอยู่เราก็จะไม่เห็น พอไม่เห็นบางทีก็จะไปโดนเหงือกโดนอะไรด้วย สักพักหนึ่งข้างบนขึ้นสองซี่ทำเหมือนกัน ยกยกริมฝีปากออก แล้วก็ถูอย่างนี้ยี่สิบหรือสามสิบแล้วก็อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บผ้าแห้งเช็ดจบ ประมาณนั้น